ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ SME_Champion ดำเนินรายการโดย ดร.อุดมธิปกไพรเกษตร และปิยพงษ์เคนทวาย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ SME_Champion ครับทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะครับช่วงเวลานี้เจอกันกับผมปิยพงษ์เคนทวายรับหน้าที่ดำเนินรายการนะฮะวันนี้มาแบบธีมรายการเลยนะสีแดงนะโอ้โหนะฮะวันนี้ก็อาจจะมีสีสันสักเล็กน้อยนะฮะในรายการของเราด้วยนะฮะเป็นบรรยากาศในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับรายการ SME_Champion ครับผลิตโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับบริษัท Digital Business Consult จำกัดและสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับฟังรายการของเราสดๆได้นะฮะทาง แปดสิบเก้าจุดห้า นะฮะในตอนนี้และก็ทางแฟนเพจ Facebook วิทยุราชมงคลธัญบุรีรวมถึงรายการอื่นๆของทางสถานีด้วยนะฮะส่วนย้อนหลังของเรานะฮะดูได้นะฮะทางเว็บไซต์ radio dot r m u t t dot a c dot t h และก็ทาง YouTube Channel นะครับ RMUTT Radio นั่นเองนะครับสองช่วงรายการด้วยกันในวันนี้นะฮะช่วงแรกคุยกันกับอาจารย์ดรอุดมธิปกภัยเกษตรนะฮะช่วงที่สองคุยกันกับอาจารย์ดรเกษมพิพัฒน์เสรีธรรมซึ่งช่วงที่สองเราบันทึกเทปล่วงหน้ากันไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะก็เป็นประเด็นการแนะนำในการทำธุรกิจกันอย่างต่อเนื่องด้วยนั่นเองนะฮะเริ่มต้นกันในช่วงแรกนี้ต้อนรับอาจารย์ดรอุดมธิปกภัยเกษตรครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Business Consult จำกัดและรองประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณปิยพงศ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผมพูดถึงเรื่องของการจับจ่ายแบบออนไลน์กันหน่อยนะฮะคนก็มาระมัดระวังในการที่จะหยิบจับธนมงธนบัตรกันพอสมควรเพราะก็กลัวว่ากลัวแบบอ่าอาจจะมีเชื้อต่างๆเนี่ยที่อ่าอ่าอยู่บนนะฮะสิ่งของต่างๆรวมไปถึงธนบัตรที่เราจับต้องกันตลอดเวลาด้วยเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งเรื่องของกระแสของการใช้แบบออนไลน์เองก็น่าจะมาแรงพอสมควรคือไม่ได้พูดถึงแค่ในส่วนของแอปเป๋าตังหรือคนละครึ่งหรือ
ครับ
Wallet อย่างเดียวนะฮะในกระบวนการการไปจับจ่ายใช้สอยแบบออนไลน์น่าจะเห็นภาพกันได้แบบคล่องมากยิ่งขึ้นคือถ้าเป็นร้านทั่วไปขนาดใหญ่หรือร้านตาม ที่มีหน้าร้านต่างๆเองเนี่ยน่าจะมี คิว อาร์ Code มีการโอนเงินรับโอนกันอยู่ละแต่ถ้าตามตลาดน้องตลาดนัดต่างๆเองเนี่ยโอนวิธีการแบบนี้เนี่ยนอกจากเป็นแอปที่เป๋าเรียกเป๋าตุงใช่ไหม <laughs> แอปเป๋าตุงที่รับเงินจากเป๋าตังเองเนี่ยกระบวนการแบบนี้น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้อ่าพฤติกรรมในการรับเงินเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปเลยไหมอาจารย์
ครับจริงต้องบอกว่า เอ่อตั้งแต่การระบาดของโควิดรอบที่แล้วนะครับทำให้คนไทยเนี่ยรับจ่ายเงินเนี่ยผ่านเราเรียกว่าเอ่อ M-banking นะหรือ e-banking เนี่ยหรือ e-payment ไม่รู้จะเรียกอะไรก็ได้นะฮะคุณปิยพงศ์ก็คือเป็นการจ่ายเงินเนี่ยผ่านระบบ
<chuckles> ครับ
คิว อาร์ Code
อืม
เนาะ
ครับ
เอ่อผู้ประกอบการเนี่ยก็บอกว่าโอเคผมอะรับเงินคุณผ่านทางนี้คุณโอนมาเลยแล้วกัน
อืม
นะครับแล้วเรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่ามันร้านร้านใหญ่เนี่ยใช้ คิว อาร์ Code เนี่ยนะครับน้อยกว่าร้านเล็กนะคุณปิยพงศ์
อืม
เพราะว่าร้านใหญ่เนี่ยระบบ คิว อาร์ Code เนี่ยเวลาจ่ายเงินเนี่ยมันต้องไปแจ้งเตือนในระบบบัญชีไง
อืม ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วเสร็จแล้วจ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันต้องเอามาให้ทางบัญชีเอ่อการเงินดูอะแคชเชียร์ดูว่าเอ้ยอันนี้ได้โอนแล้วนะแต่แคชเชียร์ก็ไม่แน่ใจว่ามันโอนจริงไม่โอนจริงถ้าสมมติว่าระบบมันไม่เชื่อมต่อกับเอ่อระบบแคชเชียร์มันไม่เชื่อมต่อกับธนาคารแบบเรียลไทม์อ่ะ
แคชเชียร์ <chuckles> ครับ อืม อืม ครับ
เออมันก็จะไม่โชว์ในระบบของของผู้ประกอบการใช่ไหมว่าคนนี้จ่ายจ่ายแล้วเพราะฉะนั้น คิว อาร์ Code ช่วงแรกๆเนี่ยจะกลายเป็นอะไรที่มันวุ่นวายนะครับในแง่ของตัวผู้ประกอบการรายใหญ่ครับแต่พอเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อ่ะส่วนใหญ่เจ้าของเนี่ยมาคุมเรื่องการเงินเองไงคุณปิยพงศ์
อืม ครับ
นะครับหรือไม่ก็เจ้าของเนี่ยเป็นแคชเชียร์เองเป็นบัญชีเป็นการเงินเองอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นคนขายเองด้วยเพราะเวลาเงินเข้าเนี่ยผู้ประกอบการรู้เลย
ครับ อา มี เอส เอ็ม เอส มีอะไรมาเตือนปุ๊บปั๊บ
นะฮะ
ๆเห็นเลย
เอ่อพอมี S มีมี เอส เอ็ม เอส เตือนหรือถ้าไม่จ่ายเงินเป็นค่าบริการ เอส เอ็ม เอส มันก็แจ้งเตือนเป็นโนติของแอปถูกไหม
ครับ
เดี๋ยวผมเพราะฉะนั้นเนี่ยรายกลางรายเล็กเนี่ยใช้ก่อนนะครับรายใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ใช้บัตรเครดิต
อืม
เขาก็ไม่ไม่ได้สนใจเรื่องเรื่อง คิว อาร์ Code เท่าไหร่แต่พอเป็นโควิดเนี่ยรายเล็กที่จริงๆก่อนโควิดเนี่ยมันก็จะมีก็ใช้กันเยอะนะตอนแรกๆแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปเจอเรื่องอะไรเอ่อสี่ร้อยครั้งสองไอ้สี่พันครั้งสองล้านอ่ะคุณเดียวพงศ์
ครับครับ
อ่าตอนนั้นก็ชะงักไปทีนึงพอโควิดมาปุ๊บโอ้โหคราวนี้เลยทุกคนใช้หมดเลยโอ้โหนะครับพ่อค้าแม่
ลืมไปเลยนะอาจารย์ <chuckles> ลืมลืม
เออ
ลืมลืมเงื่อนไขตรงนั้นไปเลย <chuckles>
ลืมไม่สนใจละ ลืมเรื่องไขตรงนั้นไปเพราะฉะนั้นทุกคนแม้แต่แม่ค้าข้างถนนขายข้าวแกงขายอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้
อืม
นะครับการใช้เนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกกับลูกค้า นะครับเพราะ คิว อาร์ Code เนี่ยมันง่ายทีนี้ไอ้ส่วนพวกคนละครึ่งเป๋าตังหรืออะไรพวกเนี้ย คนส่วนใหญ่ตอนแรกไม่ใช้เนี่ยไม่ใช่แอนตี้เรื่องการจ่ายเงินออนไลน์นะคุณปิยพงษ์
อืม ครับ
แต่เขากลัวว่า
ข้อมูล
เดทข้อมูลเขารัฐบาลจะรู้
อืม
เพราะว่ามันเป็นโครงการของภาครัฐ
ครับ
แล้วถ้ารัฐบาลรู้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเขาจะต้องเสียภาษี
ครับ
อันนี้คือความกังวลของผู้ประกอบการนะ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งเนี่ยผมเคยโทรไปหาโรงแรมนะ จะขอเข้าพัก ถามคำถามว่าใช้คนละครึ่งไหม ใช้เที่ยวด้วยกันไหมเขาบอกไม่ได้ใช้เอาทำไมไม่ใช้อ่ะไม่อยากยุ่งกับเรื่องภาษี
อืม
เห็นไหม นี่คือสิ่งที่เอกชนเนี่ยเขากลัว ทีนี้ เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วไงมันถึงมีดราม่าเกิดขึ้นเพราะมันต้องจ่ายภาษีแล้วไงถูกไหม
อา ครับ
พอตอนจะจ่ายภาษีปุ๊บเนี่ยมันจะมีสองส่วนภาษี ของบุคคลธรรมดาที่ใช้เที่ยวด้วยกันคนละครึ่งเอ้ยมันถือว่าเป็นรายได้ฉันหรือเปล่า หมายความว่าปกติสมมติว่า ค่าโรงแรมเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท ผมเนี่ย ได้รับ subsidize จากรัฐห้าพัน เป็นจริงๆไม่ถึงนะค่าโรงแรมสมมติว่า สามพัน บาทผมได้รับ subsidize พันห้า คำถามคือไอ้พันห้าที่ subsidize เนี่ยถือว่าเป็นรายได้ผมไหมคุณปิยพงษ์
อืม
ในแง่ของบุคคลธรรมดา ก็มีดราม่าเกิดขึ้นแล้วกรมสรรพากรก็ต้องรีบมาบอกว่าอะไรฮะ เฮ้ยอันนี้ถือว่าเป็นรายได้รายได้ที่เอ่อไม่ถือว่าเป็นรายได้ที่ต้องเสียภาษี
อืม
แต่ว่าส่วนที่ส่วนที่รัฐอุดหนุนให้เนี่ยไม่ต้องเสียภาษี เพราะฉะนั้นทุกคนในแง่ของผู้บริโภคก็สบายใจถูกไหม มันก็เหลือมาฝั่งของผู้ประกอบการเอ๊ะแล้วผู้ประกอบการจะสบายใจด้วยไหม ถูกไหมอ่ะทีนี้ผู้ประกอบการเนี่ย ก็จะมีสองส่วนครับ ส่วนหนึ่งถ้าคุณมีรายได้ ล้านแปดขึ้นไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้ของคุณถูกไหม ใช่ปะเพราะว่าเพราะว่าเอกชนประชาชนจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐอุดหนุนให้อีกครึ่งหนึ่งถ้ามันเกินล้านแปดคุณก็ต้องเสียภาษีอะ ใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
อ่าแต่แต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเนี่ยผมผมมีซีเรียสเพราะยังไงเขาก็ไม่เกินล้านแปด ใช่ไหมฮะขายดียังไงเนี่ยมันไม่ใช่ขายได้เดือนละแสนสองแสนนะแล้วขายทางผ่านระบบอ่ะ ใช่ไหมบางคนบอกว่าเอ้ยผมก็ยังรับเงินสดผมยังรับเอ่อเป็น e-payment ผ่านระบบอื่นอยู่เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้เอารายได้ทุกช่องทางมาดีแคร์เนี่ย ผม นะฮะ ตอนแรกคนคนก็ไม่อยากใช้ใช่ไหมปรากฏว่าสุดท้ายพอกดลูกค้าต้องการเนี่ยทุกคนก็ต้องใช้ ครับซึ่งมันไม่ใช่เฉพาะโครงการของรัฐนะคุณปิยพงษ์
ครับ
ระบบ e-payment ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าประชาชนพฤติกรรมเปลี่ยน ใช่ไหม ผมผมเนี่ยไม่ได้บางทีไม่ได้พกเงินสดอะ
อืม ๆครับ
ที่จะไปซื้อของใช่ไหมหรือพกไว้ก็ไม่พออย่างเงี้ย ผมก็ต้องถามก่อนเลยนะว่ารับ คิว อาร์ code ไหมถ้ารับ คิว อาร์ code เนี่ย ผมโอเคเพราะบางทีเราไปต่างจังหวัดอะคุณเปียพงศ์เวลาผมไปต่างจังหวัดเนี่ยผมจะรู้สึกหงุดหงิดใจมากเลยเพราะเวลากด เอ ที เอ็ม แล้วคุณเปียพงศ์มันต้องเสียค่าธรรมเนียมอะ ใช่ไหม
ครับ
เออผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ควรต้องเสียค่าธรรมเนียมแล้วนะถ้างั้นเนี่ยเราก็ไม่จ่ายเป็นเงินสดเราจ่ายผ่าน คิว อาร์ code แทนเนี่ย นะครับอันนี้ก็จะเป็นผมคิดว่าตลาด พฤติกรรมของผู้บริโภคในการจ่ายเงินผ่าน e-payment เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับผู้บริโภคก็ น่าจะได้ประโยชน์เรื่องนี้ สิ่งที่เหลืออยู่เหลืออยู่นะในมุมมองของผมนะ ก็คือว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จะทำอย่างไรถึงจะได้ประโยชน์ จากการที่ลูกค้าใช้ e-payment
อืม
คำว่าประโยชน์ในที่นี้ของผมพูดถึงตัว Data นะ
ครับ
ในอดีต คุณเปียพงษ์มาซื้อลูกชิ้นปิ้งจากผม ผมขายไปคุณเปียพงษ์ก็ไปละ
อืม
ผมผมได้ Data ไหม
จำ จำได้แค่ อ้อ คนนี้คือใครยังไง หน้าคุ้น ลูกค้าประจำ <laughs>
ใช่ไหม เออแต่ไม่เคยเลยเอาอย่างวันนี้ผมแวะห้างสรรพสินค้านะ ผมก็ไปเปลี่ยนไอ้ฟิล์มหน้าจอเพราะฟิล์มหน้าจอมันแตกอะคุณเปียพงษ์
ครับ
ไปร้านประจำนะ
อืม
เออน้องที่เขาขายไอ้ไอ้พวกติดฟิล์มอะไรเนี่ยเขาก็เจอหน้าผมอ่ะบ่อยอ่ะนะครับจำได้
ครับ ครับ
แต่ไม่รู้ชื่อ
อา
จำได้แต่ขายไม่สามารถขายของให้ผมซ้ำได้
ครับ
เพราะเอิญผมมี loyalty loyalty กับเขาอ่ะผมก็เลยกลับไปซื้อที่เขา
อืม
เพราะเขา service ดี
ครับ
คำถามก็คือว่าแต่เขาไม่รู้ Data ผม
อืม
ใช่ไหมอันเนี้ยผมคิดว่า
ครับ
เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยเนี่ยต้องคิดต่อ
อืม
อ่าคิดต่อมันทำยังไงแทนที่น้อง
เดี๋ยวเอาประเด็นนี้ ขออนุญาตประเด็นนี้
เอาไว้คุยต่อใช่ไหม
อับต่อ <laughs> ผมว่า
<laughs> ได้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 
ผมว่าสนุกในสถานการณ์แบบนี้คือ คือ อ่า ใน ในมุมที่เป็นวิกฤตตอนนี้ เรามามองโอกาสกัน ผมว่าในมุมแบบนี้เนี่ย เตรียมหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ลองมาทบทวนวิเคราะห์ในเรื่องที่เราเคยคุยกัน น่าสนใจเลยทีเดียวนะอาจารย์ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อครับอาจารย์ครับ
ได้ครับได้ครับโอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ
ต้องขออนุญาตตัดในช่วงของการคุยกันในวันนี้ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันต่อฮะ เรื่องของการแบบโอนเงิน การชำระเงินแบบออนไลน์ อาจารย์เสริมเข้าไปว่าจริงๆต้องมี Data รู้การเก็บ Data ของลูกค้าจะทำอย่างไร อันนี้เน้นย้ำอยู่ตลอด เพราะว่าหนึ่งคือเป็นการสื่อสารกับลูกค้าของเราด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ พักกันไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกัน แต่ช่วงหน้ามาคุยกันกับอาจารย์ดอกเตอร์เกษมวิพัฒน์เสรีธรรมเรื่องราวข่าวสารดีๆสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
SME_Champion สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ เอสเอ็มอีไทย